ท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลเช่นเคยนะครับผมมีเมนูปีกไก่น้ำแดงหรือปีกไก่เหล้าแดงมาฝากท่านผู้ชมกันครับเราต้องมีปีกไก่ก่อนครับแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะครับหรือแป้งสาลีก็ได้นะครับแล้วก็กระเทียมครับรากผักชีหอมใหญ่แล้วก็มีมะเขือเทศซีอิ๊วขาวซอสมะเขือเทศด้วยนะครับใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับก็มีเกลือน้ำตาลพริกไทยแล้วผมเนี่ย ชอบพริกผมจะใส่พริกทั้งครัวแบบนี้ลงไปในปีกไก่เหล้าแดงหรือน้ำแดงของเราไปด้วยนะครับสุดท้ายเรามีเหล้าเป็นเหล้าวิสกี้ธรรมดาที่เราผสมโซดาเนี่ยแหละครับเอาแล้วน้ำมันร้อนแล้วผมมีปีกไก่แล้วผมขอผสมน้ำกับแป้งก่อนนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับในที่นี้ก็คือว่าแป้งไม่ต้องแบบเหนียวมากเพราะเหนียวมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปตัวแป้งจะเยอะเกินไปเวลาเราทำซอสเนี่ยมันจะไปแป้งก็จะไปผสมอยู่ในซอสเราทำให้เหนียวเกินไปอีก ให้แป้งเขาแตกเม็ดให้หมดก่อนครับ ผมว่าน่าจะพอดี บางๆแบบนี้แหละครับ เชื่อว่า เสียงน้ำมันเราค่อนข้างชุกชิกชุกชิกน่าจะร้อนพอสำหรับที่เราจะทอดแล้วทั้งปีอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราเคี้ยวจะได้เต็มเต็มคำท่านผู้ชมติดตามชมดูเนี่ยมื้อเย็นก็ทำตามแบบนี้ไปเลยแล้วก็ได้สนุกกับอาหารที่ปรุงเองเนี่ยแหมผมว่าก็น่าจะสนุกดีนะครับ เอาละระวังแป้งติดก้นนิดนึงเห็นไหมครับจะดูว่าแป้งไม่ได้เกาะมากเท่าไหร่นะครับแป้งไม่ได้เกาะในปีกไก่มากเท่าไหร่ระหว่างที่เราทอดเนี่ยผมก็จะเตรียมเลยครับนี่ กระเทียมครับรากผักชี ผมขอใช้ครกตำหน่อย รากผักชีของเราก็ ซอยหน่อย ปีกไก่เราต้องทอดให้เหลืองเพราะนั้น เราก็ปล่อยปีกไก่ให้เราเหลืองตรงนั้น เอาละผมได้แล้วครับ ผมหั่นหอมใหญ่ครับ หั่นหอมใหญ่บางๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการหอมใหญ่เนี่ยให้เขาละลายลงไปในซอสเลยครับเวลาเราเคี่ยวกับปีกไก่ของเราเราได้หอมใหญ่เรียบร้อย แล้วก็มะเขือเทศครับ ได้แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็น หม้อนะครับผัด เปิดไฟเรียบร้อยผมใส่น้ำมันครับสำหรับที่เราจะผัดพวกเครื่องหอมของเราคือรากผักชีกระเทียม สวยงามเอาละ รากผักชีกระเทียมหอมแล้วครับ พริกไทยหน่อยพอใส่พริกไทยแล้วเนี่ย เราก็ใส่หอมใหญ่กับมะเขือเทศที่หั่นเอาไว้ครับ ผัดให้หอมพร้อมกันก่อน ปีกไก่เราได้แล้วครับเรียบร้อย เอาละเราได้รอไว้แล้วครับ ผมมาผัดต่อผัดให้หอมครับผัดให้หอมเลยแล้วเราก็จะปรุงรสละครับทีนี้ดังนั้นผมมีเหล้าผมก็ใส่เหล้าลงไปก่อน ผมก็มีซอสมะเขือเทศครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าเป็นยังไงเอาละ ผัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมปรุงรสแล้วครับผมใส่พริกลงไปตามที่ผมชอบเนี่ยนะครับพริกขี้หนู โทนๆแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็จะปรุงรสครับ เราก็จะมีซีอิ๊วขาวครับ เกลือนิดหน่อย จากนั้นเสร็จแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บครับ น้ำเปล่านะครับ ผมใส่น้ำมันหอยนิดนึงครับ เรียบร้อยเอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะดูว่าปีกไก่เราใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ใส่ปีกไก่ลงไป แป้งของปีกไก่ก็ไม่ได้หนามากนะครับเพราะว่าแป้งหนามากก็ไปทำให้ซอสมันข้นมากอีกเอาละ เราก็จะตุ๋นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับตุ๋นจนเขาเข้าน้ำเข้าเนื้อกันเลยเข้าจนนุ่มแล้วเราก็ได้ปีกไก่น้ำแดงหรือปีกไก่เหล้าแดงของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมจะตุ๋นสักแป๊บหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับตุ๋นแต่ว่าท่านผู้ชมครับตุ๋นนานสักหน่อยก็ดีแต่ว่าของผมเนี่ยผมว่าตุ๋นขนาดนี้พอเหมาะแล้วครับแล้วเราก็จะได้ปีกไก่น้ำแดงของเราตักเลยครับ โอ้โห สวยๆของเราให้เป็นปีกไก่ที่เหมาะสำหรับมื้อเย็นที่สุดครับปีกไก่เหล้าแดงหรือปีกไก่น้ำแดงของเรานี่แหละครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิมกันครับตอนนี้ด้วยครับผักชี มีรสเปรี้ยวรสหวานแล้วเค็มท่านผู้ชมครับแล้วก็หอมมากๆเลยหอมมะเขือเทศที่เราผัดนะครับแล้วก็เคี่ยวตุ๋นลงไปเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อของไก่ที่เป็นช่วงกระดูกเนี่ยโอ้โหลูดออกมาเนี่ยอร่อยมากท่านผู้ชม นี่แหละครับเมนูง่ายๆในรายการยอดเชฟไทยครับซึ่งเป็นเมนูที่เชื่อว่าท่านผู้ชมถ้าทำตามแล้วก็ไม่ยากเลยแล้วก็เมนูแบบนี้นะครับจะมาทุกวันพฤหัสบดี 4:30 นครับทางช่อง 5 แล้วก็ท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมนะครับทุกๆสัปดาห์ก็จะมีเมนูพิเศษพิเศษเมนูที่ง่ายๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันแบบนี้ครับเอาละครับวันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงได้ไอเดียสำหรับปีกไก่เหล้าแดงไปนะครับแล้วก็ไปลองทำกันดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ